สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมครับ วันนี้อร่อยสุดซอยขอนำเสนอร้านนี้ครับ มีความภาคภูมิใจในการนำเสนอทุกร้านแต่ร้านนี้นี่แหมต้องนำเสนอจริงๆ ญีญวนอาหารเวียดนาม แต่คำว่าญีญวนไม่ใช่กวนประสาทนะครับ ผมนี่แหละฮะที่กวนเอง ร้านนี้เขามีการตกแต่งร้านแบบเวียดนามครับ เป็นร้านกระจกติดแอร์เพิ่มความฟินให้กับคุณผู้ชม หรือว่าคุณที่เข้าไปทานอาหารกับบรรยากาศหรูๆแบบนี้ล่ะครับ ป้ายประกาศความอร่อยของเขานี่โอ้โหเรียกได้ว่าเพียบเลยฮะ เห็นแบบนี้ลูกค้าร้านเขานี่มากันเรื่อยๆครับ จะมาเป็นหมู่คณะ หรือว่าจะมากันแบบสองคน ร้านนี้เขายินดีต้อนรับทุกแบบครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ร้านนี้เขาทำเองทุกอย่างเรียกได้ว่าใส่ใจกันทุกรายละเอียดกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ขอขอบคุณผงปรุงรสรสหนึ่ง แปะสติกเกอร์การันตีความอร่อยกันไปอีกหนึ่งร้านนะครับ เอาเป็นว่าร้านนี้สายสุขภาพไม่ควรพลาดจริงๆครับท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะทานตามไปจัดความอร่อยกันให้ถึงที่เลยนะฮะ ตาม location นี้ครับ เจอกันแน่นอน และอย่าลืมครับ กลับมาติดตามกับรายการอร่อยสุดซอยกันได้ที่เพจกับข้าวบาย
ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง